CaptainCards เลยครับพี่นุ๊กครับผม
สวัสดีครับพี่ปิงครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่กับโปเกมอน Deck Battle ครับผม นี่พี่ปิ้น พี่นุกเอาตัวนี้มาฝากกันนี่ กามา กามาเกโรเกะ
อะไร
นี่
ชุดอะไร
เล่น
Black and White
นี่เล่นกับตัวนี้ด้วยพูคุริน จริงๆถ้าเกิดเป็น เอ อาร์ นี่คือมูลค่า deck ที่จะสูงมากเลยนะ
ไอเนี่ยไม่แพงมากหรอครับ ไอเนี่ยแพง
<laughs> ถึงบอกไง
โอ้ยแล้วมันเอะโอ้โห
ใช่ เอ อาร์ ได้แบบเต็มบอร์ดอ่ะ
มีมีแค่พูคูลินที่มีแค่ฟอยเซเว่น
ใช่ พูลินพูลิน
เออพูลิน อันนี้มี เอ อาร์ แล้วสวยด้วย เพราะน้องแบบชมพูชมพู
ใช่ ใช่
ส่วนอันนี้สวยมากๆและหาไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่จริงๆถ้าเกิดไปอยู่ในบล็อกได้ไว้แสดงว่าตัวเล็กของเขาก็มีไง
อันนี้ ใช่เขาจะมีสามร่างเลยใช่
อ่าเขามีทุกตัวใช่ ก็เลยบอกว่ามันน่าจะแพงมากๆเลย
ร้องประสานเสียง อ่าท่าโจมตีเดียวกัน
อ่า ใช่แล้วครับผมมาเล่นร้องประสานเสียงเดี๋ยวมาดูกันว่า combo นี้จะพอไหวหรือเปล่า
อ่านี้ถ้าตีพี่นุ๊กก็ต้องร้องเพลงอ่ะ เอาดิ ไม่งั้นไม่ออกอ่ะอ่ะ
กดดันแล้ว ทำไมทำไมถึงพูดอะไรแบบนี้ออกมา
พี่ปิ๊นเอานี่เลยเขาตัวเล็กเราก็ไฟฟ้าไปเลย
เอ้ย
นี่เรายังมีเจ้าเครื่องขยายขอบใจหลายอยู่โดนแน่โดนแน่ผมบอกเลยสองไพ่ แต่ว่าตัวที่โชว์เป็นเมกาไลโวนะ
ใช่
เด็กไฟฟ้า โอเค
แพ้ไฟฟ้า
มันมันน้ำอะครับมันมันโดนอยู่แล้วผมบอกเลย
แพ้ไฟฟ้ามันเป็นดินด้วยนะ โตขึ้นไปก็ยังก็ยัง
แพ้ไฟฟ้า
แพ้ไฟฟ้าโอเค โดนแอมสองไพ่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอเด็กร้องประสานเสียงเนี่ยมันเป็นยังไง
ได้เลย
เล่นได้จริงเหรอ ผมไม่เคยเห็นเลย ผมบอกเลย้
เป็นได
อ่ะ เอาละครับพี่นุ๊กหัวหรือก้อย
หน้าปิกาจู
หัว
หัว
ฮึบ ออกหัว
ฮะ เริ่มก่อน
ไปได้เริ่มหลังซะด้วยโดนผมละผมบอกเลย
เริ่ม battle ภูริน
ลาทีอาร์ อี เอ็กซ์
หนีฟรีมาตั้งแต่เริ่มเลยก็เดินจั่ว
ใช่แล้ว
โป๊ปิ้นมิตรภาพครับผมเลือกโปเกมอนให้พีไม่เกินเจ็ดสิบสูงสุดสองใบวางบน bench ได้เลยได้ผู้ลินกับ โอทามาโร่ ได้แค่นี้แหละผ่านเถิด ทำอะไรไม่ได้
เขาเดินผมจั่วเทพ
ได้เลย
เฮ้ยเทพจริง ลงแขนเหล็ก เป็นไงมาก่อนด้วยไม่มีมิไรดอน
<laughs>
แปะลูกโป่งให้ลาดิอาร์ตไม่รู้อย่าหาทำนะครับ อย่าหาทำ
ตน ตนเดี๋ยวเลื่อนไม่พออื้อ
เอ่อ ต้องใช้ไหม
ลูด
มันมัน
ลูดแต่เริ่มเลยเหรอ
คือมันมีอีกใบที่จั่วเยอะมากๆอ่ะ กลัวจั่วมาปุ๊บเล่นไม่ได้เนี่ย และไอ้นี่มันจะแบบ มันจะเหงานะ ผมใช้นี่ก่อนเลย เดี๋ยวค่อยคิด
ครับ
Electric Generator ดู top deck ห้าใบครับ
ได้ ได้ดี
เลือกพลังงานพื้นฐานสูงสุดสองใบจากที่เจอแปะให้โปเกมอนไฟฟ้าบน bench
แปลกๆมันไม่ได้เริ่มที่มิไลดอนนะ
จบละได้ใบเดียว
โอ้โหได้ใบเดียวก็ค่าเฉลี่ย
มันแอปไม่ได้
ไม่เป็นไร
มันเครื่องขยายไม่ได้ อย่าว่าแต่เครื่องขยายเลยครับ ตอนนี้ตีธรรมดาออกหรือเปล่าเนี่ย แย่แล้วตัดเลยครับ
สมกับเป็นพี่ปิ้น
เนี่ยบอกแล้วสถิติมันชัดทุกคน
ใช่ไฟฟ้าต้องให้พี่เอสเล่นนะ
จริงคนนั้นคนเดียวแปะพลังงานจากมือเป็นไง
ใช่
เฮ้ยขอโทษครับพี่นุ๊ก support เลยครับ
ครับ
ปณิธานของลิเลีย
อ้อได้เลย
ผมไม่ลงกับอิคิริโกะเนี่ยผมกลัวจั่วแปดปุ๊บนิ่งแล้วตั้งอีที่รีเทคมันก็ไม่ใช่แน่ๆ <laughs> ผมลิเลียไปก่อนเลยดีกว่า
เข้าใจมือใหม่แปดใบ
ใช่ครับมันมันจั่วเยอะไงก็เลยแบบไม่อยากใช้
ใช่
retake
แต่จากสถิติจั่วใหม่ก็เหมือนเดิมนะ
ก็จริงครับนิ่ง <laughs> ครับจั่วให้การ์ดบนมือเป็นหกใบครับถ้ามีไพ่หกพอดีจั่วแปดนี่จั่วเป็นแปดแทน
เอ้ย ถ้าวางอิคิริโกะจะตลกมาก
อันเนี้ยมันขาดแค่อิคิริโกะจริงๆมือผมตอนเนี้ย
อ่า
<laughs> เนสบอลครับผม
ได้เลยครับ
อ่ามาแล้ว
มีไลดอน
ใช่แล้วครับเลือกเป็นมิไลดอนเอครับเลือกโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวลง
ได้เลย
bench เลยจากนั้นใช้ความสามารถเลยครับ
โอเค
Tandem Unit ครับใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราครับเลือกโปเกมอนพื้นฐานไฟฟ้าจากใน deck สูงสุดสองตัวลง bench เลย
ได้เลย
เลือกเป็นชิบิชิระสึกะลาคุไล
อ่า โอเคกูดากุไรอุ้ยอุ้ย
เอาเลือดเยอะเข้าสู้
ได้เลย
แต่ผมบอกเลยว่าตีไม่ออก
<laughs>
<laughs> สถิติไม่เคยโกหกใครจริงทุกคน ผ่าน
ผ่านอย่างนี้เลยเหรอ
เออครับ
เข้า turn จั่ว
พี่เนี่ยอยู่ๆแล้วโป้งป้างอะไรพี่อาร์ตผมหมดสภาพเลยเป็นไปไม่ได้มั้ง
วิวัฒนาการคูลินถ้าฮิคาริเราก็จะได้ร้องประสานเสียงหนึ่งตัวสองตัวแต่ถ้าอย่างนั้นเราจะตีได้ไม่แรงเพราะฉะนั้นติดพลังงานจุดระเบิดให้กับคูคุลิน ปะนิทานของลิเลีย เจอกันวันพรุ่งนี้ตอนนี้ตีขั้นต่ำร้อยแล้ว มีขว้างใส่โลก เฮ้ตายนะตายนะ
ก็ยังดีกว่าสองไปอ่ะ
<laughs> อ่ะ
อย่านะ
อุโปฟินมิตรภาพ โอทามาโร่เลือกโปเกมอน เอช พี ไม่เกินเจ็ดสิบสองตัวครับโอทามาโร่สองตัว
เดี๋ยวนะนี่มันตีเท่าไหร่แล้วอะสองร้อยแล้วป่ะ
สองร้อยแล้ว
เฮ้ยยังขาดอีกสิบ damage โอเค ใช่ไหม
ใช่
สี่ห้ายี่สิบ
เอ้ยยังจึ๊บ
อ้าว
ปึ๊บเจอปึ๊บโปฟินไปที่สอง
เหลือจะ
โอทามาโร่
เหลือจะเชื่อ
ไง
เฮ้ยภาพคุ้นมากทุกคนภาพเหมือนไอ้เผาเดียวที่เราลองคลิปที่แล้วเลย
โอ้ยแต่ เด็กพี่นุกทำอะไรเยอะกว่านั้นเยอะ เอ้ย
เฮ้ยทำไมมันหน้าตาเหมือนกันเลยอะ
อย่างเจ๋งเลยอ่ะตัวนี้ลง turn ที่แล้วครับผมวิวัฒนาการโอทามาโร่เป็นกามาการุ
แล้วเขาก็ยังมีไอ้ร้องประสานเสียงอ๋อน่าจะมีทุกร่างดูสภาพ
ใช่ มีทุกร่างมีทุกร่างโจมตี ร้องประสานเสียงสี่สิบคูณจำนวนโปเกมอนที่มีท่าร้องประสานเสียงบนสนามไฟเราครับผมตอนนี้มีห้าตัวก็
สองร้อย หก
สองร้อย
มันนับทุกตัวใช่ไหม
ห้าตัว
อ๋อไอ้นี่ไม่มีโอเค
เฮ้ย คุณเลขผิด สองร้อย damage ครับ
อ้าว
อุ้ย
รอด
จบ turn พลังงานจุดระเบิดตกกองทิ้ง เหวอเหมือนกัน
เหลือ
<laughs> ผ่านผ่านผ่าน
เอาสิลาติอาเราไม่หมดสภาพนะแต่มันเหลือสิบนะ โดนโดนหายใจใส่โดนไอ้นี่ตีตายไหมอ๋อไม่ตายต้องทอยเหรียญเขาถ้าจัว
ครับผม
เอายังไงดีล่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาอันนี้ไปก๊อปร้องประสานเสียงไหมศูนย์ damage
ทำทำไมถ้าคุณติดพลังงานได้ติดให้นั่นด่วนเลย ถ้าติดพลังงานได้อะ
ไฮบูบอลครับทิ้งการ์ดไปมือสองใบครับ
ได้เลย
หาโปเกมอนหนึ่งตัวขึ้นมือตัวนั้นมีชื่อว่าชีบิบิว
ได้เลยครับ
เดี๋ยวโตอีกทีเป็น mega เลยอ่า
เฮ้ยรอเลยไคริว
รอเลยผมบอกเลยของดีมาก
ใช่ชิบิชิระสึกับไคริวมันต้องมา
เดี๋ยวให้ได้ครับ ผมใช้ support เลยครับ
ครับ
ปณิธานของลีเลีย
ได้เลยครับ
อ่าผมยังไพ่หกอยู่จัวแปดใบเหมือนเดิมลืมๆ
ได้เลย
วิวัฒนาการลาคูไลเป็นเมกาไลโวเลยครับ
ได้เลยครับโอ๊ยโอ้โหตัวใหญ่จังอ่ะ
จากนั้นใช้ความสามารถ
ครับ
Electric Dynamo ครับใช้ได้หนึ่งครั้งใน
ครับ
turn ฝ่ายเราครับเลือกพลังงานพื้นฐานไฟฟ้าจากกองนี้ติดให้โปเกมอนมันเม้นตามใจชอบเลย
ได้เลย
ติดพลังงานจากมือ โดนผมละผมบอกเลยแปะลูกโป่งนี่มันต้องแปะตัวนี้อย่าไปแปะตัวนั้นนะทุกคน
ได้เลย
<laughs> หนีฟรี
โอ้ย
พี่รอดมาได้ยังไงไม่รู้ เอาไปเลยแขนเหล็ก อี เอ็กซ์ เฮ้ยผมยังไม่ได้ใช้ Tandem Unit ดีกว่าขอโทษครับ
ใช่ครับ
Tandem Unit ครับเอามาอีกตัวชิบิชิราสึ
ได้เลย
โจมตีเลยครับเครื่องขยายขอบใจหลายครับ
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ damage เปี้ยงพอดีครับ
โอ้ โอ้ยร้อยยี่สิบ damage ร้อยยี่สิบ
อ่า
damage บูกุลินหมดสภาพ
โปเกมอนที่หมดสภาพด้วย damage จากค่านี้ครับเสียผมได้การรางวัลเพิ่มหนึ่งใบเป็นได้สอง
ครับ
prize ผ่านแล้วครับ
บูกุลินขึ้นไป
ได้ครับ
หรือว่า ชึบชึบชึบนุกเลือกเป็น กามาการุขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ
ครับ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ครับเฮ้ยน้อง damage เท่าคูคูลีนี่นะ
ใช่แล้ว พี่นุกใช้ โทโกะครับผม
ครับ
เลือกโปเกมอนวิวัฒนาการ และพลังงานอย่างละหนึ่งใบแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือ
ครับอย่าบอกนะ
พี่นุกเลือกเป็นถ้าเป็นกามาคารุ ยังได้อยู่ กับ พลังงานนี่
แล้วพี่มีคูคูลีบนมือใช่ปะ
ไม่มีแต่ว่ามันจะเป็นเจ็ดสี่ยี่แปด รบกวนพี่ปิ๊นครับ
เดี๋ยวนะ หรือว่าจริงๆแล้วที่เขาไม่เก็บไพ่เพราะเขาจะ reversal
ฮะอยากจะเก็บใจจะขาด
เอาเหรออ๋อโอเคแหมนึกว่าแผนล้ำ
พลังงานจุดระเบิดก็ได้
นึกว่าแผนล้ำลึกอ๋อไม่ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดเธอหน้าไอ้ตัวนี้ยังอยู่พี่ปิ๊นหนักแหละ <laughs> วิวัฒนาการ กามาเกโรเกะครับผม
โอ้โหเฮ้ยทำไมเองคูณเจ็ดสิบอยู่คนเดียวเลยอ่ะโอ้โห
เพราะผมตัวใหญ่ ติด Reversal Energy เท่านี้ก็สองร้อยแปดสิบ damage แล้ว
ครับ
วิวัฒนาการทิ้งไว้ตัวหนึ่ง
แม่
โจมตีร้องประสานเสียงเจ็ดสิบคูณครับผมโปเกมอนที่มีร้องประสานเสียงอยู่บนสนามไฟเราตอนนี้มีสี่ตัวสองร้อยแปดสิบ
ครับ
damage โจมตี
สองแปด
สองแปดสองแปด
รู้งี้ไม่น่ารู้งี้น่าเขาเก็บไพ่ไปอ๋อก็โดนพลังงานจุดระเบิดอยู่ดีอ่ะ
ใช่แล้ว
ท่าไหนก็โดนสองร้อยแปดสิบ damage ครับแขนเหล็กหมดสภาพครับ
เอาเป็นการได้มาสองใบครับ
เอานี่ขึ้นไปเลย
ได้เลย
ชีบิบิว
ได้เลย
เข้า turn อ๋อมันไม่หลุดนี่นา
ไม่หลุดสิแต่ว่าตอนนี้ไม่หนึ่งสายพอไพ่ตาม
อ๋อมัน
ไพ่พอไพ่เท่ากันต้องไพ่ตามถึงจะทำงานเออบังคับตีตัวนี้ที่
อ๋อมันไม่หลุด
เอช พี ร้อยเจ็ดสิบ
ผมคูณสองอยู่แล้วตัวนั้นอ่ะ เข้า turn ผมจัว
เอช พี ร้อยเจ็ดสิบเลยนะ
ครับ ผมลง คิดจริงคิดสุดๆลงมา
คิจิกิเจอกามาเกโลเกะ คิจิจิ
ใช่เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ จากนั้นผมใช้ความสามารถเลยครับ
ได้เลยครับ
พลิกวิกฤต
ได้ครับ
ตอนที่แล้วผมมีโปเกมอนหมดสภาพครับจั่วสามใบ
ได้ครับ
ป้าบ โอ้โห เนี่ยคราวนี้เรามากันเพียบ ใช้การ support เลยครับ
ครับ
เปปเปอร์
ครับ
หาหนึ่ง item หนึ่ง item ติดโปเกมอนครับเลือกมาเป็นเครื่องรางแห่งความกล้ากับ Hyper Ball เลย
ได้เลย
จากนั้นผมใช้ Hyper Ball เลยครับ
ครับผม
ทิ้งการ์ดบนมือสองใบทิ้งเป็นอันนี้ Nest Ball กับคิเอ่ออิคิลิงโกะ
ได้เลยครับ
หาโปเกมอนหนึ่งตัวครับเลือกเป็นชีบิบิวเลย
อุ้ยได้ส่งพลังงาน
ใช่แล้ว
โหดเกิน
จากนั้นผมวิวัฒนาการเลยแปะลูกโป่งด้วยคราวนี้หนีฟรีทั้งบอร์ดของแท้
ครับ
ใช้ความสามารถเลยครับ Electric Dynamo ครับสองตัวเลย
ครับ
แปะให้เมกาไลโวมันต้องเอาเลือดเยอะๆไปสู้
ครับ
เลือดน้อยมันหมดมันหน้ามืดไวไปหน่อย
ครับผม
แปะพลังงานพื้นฐานจากมือครับ ให้เมกาไลโวครับ
โอ้โหเมกาไลวน
อันนี้มันเหลือสิบ
ต้อง ต้องติดสามจี้เลยเหรอ ตีห้าคนก็พอมั้ง โอ้โห
อันนี้มันเลือดเหลือสิบมันจะโดนอะไรไหม มันจะมีอะไรแปลกๆไหมสี่สี่สี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สี่ ยี่สี่อันนี้ยี่สิบเอ็ดยี่ยี่สิบสองเป็นยี่ห้ายี่สิบเจ็ดเอ่ออันนี้มันไม่น่าไม่น่าถูกดึงไปตีหรอกมั้งมั้ง
มันจะติดเครื่องรางนะครับ
อ่ะแปะเครื่องรางให้คิจิแล้วกัน
อ่ามีประโยชน์กว่าเพราะว่ายังไงเนี่ย damage มันน่าจะ over แปดสิบอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่
น่าจะหมดสภาพ
ผมมีการที่ชื่อว่า Prime Catcher ทุกคน แต่ผมโดนบังคับตีตัวหน้าผมเสียใจมาก
<laughs>
เอาจริงนะดึงตัวหลังมาก็ไม่รู้จะตีใครเหมือนกันมันมันเหมือนกันไปหมดเลยผมเข้าใจ feeling พี่นุ๊กเกมเมื่อเกมที่แล้วแล้ว มองไปไหนเจอแต่ควายอันนี้มองไปไหนเจอแต่อะไรก็ไม่รู้หน้าเหมือนกันไปหมดหนีฟรี
กบเป็นคางคกเลยจริงเนาะ
เออใช่น้องไปน้องไปคังคก เอาเมกาไลโวเข้าไปครับจากนั้นผมโจมตีเลยไลออนบัตเตอร์ไปอย่างสี่ร้อย damage
ทิ้งพลังงานมาล่ะ
ไม่ทิ้ง
เอาครับไลออนบัตเตอร์แบบไม่ทิ้งพลังงานแค่สี่ร้อย damage เท่านั้นเอง
ได้การ์ดรางวัลหนึ่งใบเท่านั้น
ครับผมเฮ้อันไหนมันจะง่ายกว่ากันนะ
เลือดสามร้อยสามสิบอะพี่นุ๊กอ้าวผมก็ยังไพ่นำนี่หว่าอ่านี่โดน reversal อยู่ดี
ใช่โร reversal อยู่ดีแต่ว่า ตัวที่พี่นุกขึ้นไปถ้าพี่นุกน็อกแบบยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงเนี่ยพี่นุกก็จะได้สามไพ่ถ้าไพ่พี่นุกจะไม่มีทางใช้ reversal ได้อีกแล้วอะสิเพราะเธอหน้าถูกน็อกไพ่เดียวก็ไม่มีทางได้เหมือนกัน อ่ะพี่นุกเอาตัวนี้ขึ้นไปครับ โอทามาโร่
ครับ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ไม่ตัวมันเล็กตัวมันน้อยไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับใช้ลูกอมประหลาดวิวัฒนาการนี่กามาเกโรเกะหน้าเดิม
อืม
วิวัฒนาการคูคุลิน
อืมเหลือจะเชื่อ
โปเกเกีย สามจุดศูนย์
ครับเพราะ
เปิด top deck เจ็ดใบครับผม
อ่าการ์ดใบนั้นมีชื่อว่าโทโกะหรือเปล่า
ถ้าได้โทโกะจะง่ายได้ลิเลีย
โอเค
ถ้าได้ลิเลียเหมือนต้องสับก่อน ฮัตสคุ ฮะลืมไปแล้วละสิถ้าโปเกมอนฝ่ายเราหมดสภาพครับผมใน turn ก่อนถึงจะใช้ได้เปิด top deck แปดใบเอาสามใบขึ้นมือแต่กองแล้วนะ
โอเคครับโอ้โห
เลือกแค่สามใบ มันจะไปมีได้ยังไงเล่าเอ้ยพลังงานอ่ะมันจะไปมีได้ยังไง
และหยิบสองใบอย่างไวอ่ะ รู้เลยว่าใบหนึ่งเป็นมอนอ่ะ
<laughs>
เหลือจะเชื่อผมเจออะไรครับเนี่ย
เออ แต่ว่าพี่นุ๊กก็ตีแค่สองร้อยแปดสิบไงมันไม่แรงหรอก
พี่ลงอีกตัวมันถึงละสามห้า
บ้าใครจะไปเอาอย่างนั้นเล่า
อย่าโชว์สิใจไม่ดี
เอาเหรอเหรอเอาเหรอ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 อ่ะ พี่นุ๊กเป็นมือแบบนี้นะพี่นุ๊กว่าพี่นุ๊กเลือกแบบนี้แล้วกัน
โอเคครับ ที่เหลือมันไปไหนอ่ะ
อ่ะที่เหลือกับกองและสับครับ
โอ้โหไม่เสียด้วยเลยจะเชื่อ
มันต้องมีโปเกมอนหมดสภาพนะ
อ๋อมันมันมันใช้ยากมันใช้ยาก
ใช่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 อ่ะไปหามยามราตรีครับ
ตัวนั้นชื่อว่าไอ้โคโกะอะไรที่อย่างหรือเปล่า
โอทามาโร่ วางลงบน bench หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดห้าสามร้อยห้าสิบ damage แน่นอน Reversal Energy คนดีคนเดิม
อะไรกันเนี่ย
เป็นไง โอ้ยจะติดพลังงาน ฮ่า อ่ะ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 ตีตีตี เจ็ดห้าสามสิบห้าสามร้อยห้าสิบ damage เป็นไงแรงไหม
อะไรวะเนี่ย หมดสภาพ
เป็นการรางวัลสามใบครับ
ทำไมไม่กล้าผมไปง่ายยัง
โอ้
เอาชีบีบิวขึ้นมาครับ
ได้ครับ
เขาจะจวดเทพ
ได้เลย
โอ้โหเทพจริงเซโรล่าไม่มีเอ็กให้ยิงสักตัว ผมใช้นี่เลยครับไปหามยามราตรี
ครับ
เนี่ยแล้วพลังงานไม่หลุดอ๋อแต่มันไม่มีละไม่มีทางละ
ไม่ใช่ไม่มีละเป็นใส่ละ
เลือกเป็นแขนเหล็ก เอ็ก
ได้ครับโอ้โหโดนส่งไปอีกแล้ว
ผมก็ไม่ชนะอยู่ดี จากนั้น ผมใช้นี่ก่อนเลยครับ
ครับ
คิจิคิสึ
ครับ
จั่วสามใบก่อน
ครับผม
ป้าง ว้าว แล้วผมก็ใช้การ์ดใบนี้ครับ
ครับ
คันเบ็ดชั้นยอด
ได้เลย
หนึ่งสองสาม สี่ห้าแม่ เป๊ะไปหมดเลือกพลังงานสามใบกลับเข้ากองครับเหลือไว้สองใบไว้ให้ปลาไหลกด
ครับ ได้เลย ได้เลย
หลายคนอาจจะงงว่าเราเก็บพลังงานทำไมใช่ครับ เพื่อเพิ่มโอกาสให้ Electric Generator เรานั้น เปิดเจอได้อย่างสวยงาม
ปืนจะได้ไม่ปุงเงี้ยวปุงเงี้ยว
ใช่
จะได้ชาร์จพลังงานได้ ขอชาร์จหนึ่งใบติดจากมือหนึ่งใบน่ะ
ใช่ครับขอแค่ใบเดียวเท่านั้น Electric Generator เปิดห้าใบ
อืม
พวด
นี่ไง ประชด <laughs> เหมือนประชด
แม่ง <laughs> ขอโทษครับ
<laughs> การันตีการันตี
ผมแปะสี่ใบเลยได้ไหม
ได้เลย สองใบพอ ตามกฎของการ์ดเกม
เป็นไงเราเพิ่มเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มจริง เพิ่มมาสี่เลย
ต้องบอกเลยว่าไม่มีอะไรเจ็บใจเท่าตกเลขไอ้คนตัวแรก
แต่ขนาดตกเลขแล้วผมยังไม่เห็นภาพเลย
เออเอ้ยมันไพ่เดียวไงมันแรง
พวดพวด
ครับ
Electric Dynamo นี่
นี่
เหลือจะเชื่อได้ใช้แอมสองที แปะพลังงานจากมือครับให้มิไรดอนเผื่อได้ตี
ครับ ได้โหเออใช่ ถ้าเกิดมันรอด turn นี้ได้ turn หน้าก็ได้ตีแหละ
หนีฟรี
ครับ
ฮึบ ผมมีการ support อะผมอยากใช้การ support มากๆนันจโม
ชื่อว่า
แต่ผมไม่มีให้ใช้อะ
สวยใจแป้ว <laughs> ใจร่วงวืด
ผมอยากใช้นันจโมอ่ะ มันเป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่คนละคน
คนคนนี้ชื่อลิเลีย
คนที่ชื่อลิเลีย ปฏิทางของลิเลียครับ เก็บไมโจหกใบ ผมก็ยังยืนคำเดิมครับมือเมื่อกี้ผมมี Prime Catcher ที่ไม่รู้จะดึงใครมาเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องตีคนเนี้ยใช่แล้วมันหนีฟรีด้วยอ่ะมีลูกโป่งอ่ะมันเคลียร์ไปหมดแล้ว
ใช่ จัวหกใบ
ครับ
พวด มันก็ยังมี Prime Catcher ทุกคน
ปกติของลิเลียนะ เลียอะไรไปก็ได้อันเดิมอ่ะ
เหลือจะเชื่อ จบเลยครับ
ครับ
เครื่องขยายขอบใจหลาย สองร้อยสี่สิบ damage เพราะแพ้ไฟฟ้า
ใช่ครับร้อยยี่สิบคูณสองความแพ้ไฟฟ้าตะโมกุมตัวเกินเกะหมดสภาพ
เฮ้ยคุณตีแรงขนาดนั้นเป็น อี เอ็กซ์ หรือเปล่าผมได้สามไพ่หรือเปล่า
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อ๋อที่หาไม่เจอเพราะมันอยู่นี่นี่เอง
เอียดต้องด่าผมแน่เลยอ่าแล้วพูดอย่างนี้กันอีกแล้ว แต่ว่าอยากเผื่อมันขึ้น โปรฟินมิตรภาพ
ยังเหลือเหรอครับ
ยังเหลือยังเหลือ เอาออกมาเอาออกมาผู้ดิน ลงที่ตำแหน่งเบนซ์
ตัวนั้นไม่มีนะ
ไม่เป็นไรตัดกองเฉยๆ
อ่ะ อ๋อโอเค
ครับผม เออมีวัฒนาการ เออ
อ้าวไม่ต้องเล่นแล้วนี่
อยากเล่นอ่ะ ปณิธานของลิเลียนได้ไหมอ่ะ
สองร้อยแปดสิบแล้วนะ
ใช่เข้าใจ <laughs> เข้าใจแหละ
ผมรวบเลยนะ
หกใบ
อ่ะพี่พี่โจไปหกใบเดี๋ยวผมเก็บของก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกว้าไม่เจอตัวสามดิ หนึ่งสองสามว้าไม่เจออยากได้แม็กซิมัมเบล
<laughs> มีแม็กเบลด้วยคุณเลยจะเชื่อ
แต่ว่าเมื่อกี้ ก็คือมีแบ็คแบ็คเบลก็คือไม่ต้องลงอีกตัวไงติดแบ็คเบลแทนแล้วก็ตีตุ้ม โอเคอันนี้ ร้องประสานเสียงครับ ตีมีสี่ตัวเจ็ดสี่ยี่สิบแปด สองร้อยแปดสิบ damage ครับ ทำไม confirm
confirm ว่าเจ็บจริงๆ
เจ็บจริงๆ
สองร้อยแปดสิบครับ
ครับพลังงานจุดระเบิดตกของทิ้งครับได้ไพ่สุดท้ายครับ
หมดสภาพครับ
นี่พี่นุกหาไม่ใบนี้ ก็ใบนี้นี่ไง
ครับ
เท่
อะไรครับเนี่ย
เออ เฮ้ยแต่ตัวมันแรงมากเลยอ่ะ
ครับ
แรงสุดๆเลย
ผมเลือดสามร้อยสามสิบอ่ะ
ใช่ ก็ตีกันถึงเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดู deck กันครับผมว่าเจ้าคือไปกิวเกะเนี่ย deck ใส่อะไรบ้าง
เนี่ยเล่นจะจบคลิปแล้วพูดชื่อมันไม่ถูกเลย
ใช่
โอเคปะ
ไปไปดูกันเอาละครับผมนี่ก็คือ deck กามาเคโรเกะแอบ
อ่า
ต้องเรียกว่า deck ร้องประสานเสียงนะเพราะว่าเขามีภูคูลินด้วยภูคูลินก็คือใช้มีท่าโจมตีเดียวกันทำให้
อืม
ตัวเขาเนี่ยพอมีภูคูลินเข้ามาเติมในบล็อกนี้ทำให้ตัวเขาตีแรงขึ้นเยอะเลย
ใช่เพราะตอนแรกตัวนี้มาในแบ็คไว้จริงๆเราเคยคุยกันแล้วเรื่องไอ้ท่าโจมตีเนี้ย
ครับ ครับ
ถ้ามันมีร้องประสานเสียงเพิ่มมา
ใช่
มันอาจจะเล่นได้
ถูกต้อง
อ่าแล้วทีนี้ชุดอัคคีสีครามครับเพิ่มบูคูลินที่มีร้องประสานเสียงมา
ครับ ใช่
ทำให้ damage มัน overcap ที่เราต้องการได้เลย
ใช่แล้วครับผมมันกลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยไปได้ถึงสามร้อยห้าสิบ damage ด้วยตัวเองด้วยกามาเกโรเกะเองหรือว่าภูคูลินเนี่ยเอามาเป็น damage ต้นก็ได้เพราะว่าตีได้ถึงสองร้อยแล้วก็มีพวกกำไรแห่งความกล้าเข็มขัดแม็กซิมัมมาตีเติม แลกสองไพ่ได้เหมือนกัน
ครับ
มันกลายเป็นว่าเราเป็นหนึ่งแลกสองหนึ่งแลกสองที่ damage ใหญ่มากๆและ
อ่า
เอช พี เราไม่ได้น้อยเลยนะมันโตขึ้นมาเป็นร้อยยี่สิบ ร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
ใช่ใช่
มันทำให้เราโดนเก็บสองเป้าค่อนข้างยาก
ใช่
ถึงจะโดนเก็บสองเป้ายังมีเชมินอยู่เลยเพราะว่าโปเกมอนเราไม่มีกฎ
อ่า อ๋อแล้วเจ้ากามาการุกับพูคูลินอะ
อืม ครับ ใช่
damage เท่ากันเลยนั่นหมายความว่าถ้าเราเริ่มก่อนเราจะเป็นร่างเด็กตัวไหนก็ได้พอโตมา
ใช่ ใช่
damage อย่างน้อยมันจะเท่ากันร่างกลางร่างหนึ่งจะเท่ากันทั้งคู่เลย
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
แล้วเราค่อยมีร่างใหญ่เป็นกามาเกโรเกะที่เป็น damage over ขึ้นมา
ใช่แล้วครับผมแล้วก็จะมีเจ้าโอทามาโร่เนี่ยมาปั๊ม damage เพราะว่าตัวเล็กเป็นร่างพื้นฐานแต่ว่าดันมีท่าโจมตีเดียวกัน
ใช่ มันง่ายตรงนี้แหละ ถ้าถามพี่ปีนะ
ใช่
คือถ้าเกิดเจ้ากามาเกโรไอกามากาอะไรนะ ชื่ออะไรนะครับ
โอมากาโร่
โอมากาโร่ไม่มีร้องประสานเสียงเออโอกามาโร่
โอกามาโร่ด้วย โอ้
โอ้
โถ
อะเป็นว่าไอ้เจ้าพื้นฐานตัวเนี้ย
ลูกออสแล้วกันนะ
อ่า ถ้าเขาไม่มีร้องประสานเสียงอาจจะไม่เก่งขนาดนี้
ครับ ใช่แล้ว
เพราะมันจะไม่สามารถป๊อปฟินและได้ damage เลย
ใช่แล้ว
อ่าทีนี้พอเขามีได้ร่างต้นมันเลย over ขึ้นมามากๆ
ใช่แล้วครับอ่ะก็จะส่วน item ก็จะมีตัวตั้งบอร์ดอย่างโปรฟิลนิรภาพครับเป็นหลักเลยที่เป็นไฮโบบอลเพราะว่าเราจะต้องหาวิล่างวิวัฒนาการมาวิวัฒนาการให้ได้เพราะมันต้องไต่ร่างวิวัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะมีหนึ่ง Nest Ball ครับผมเผื่อเชมินหรือว่าเจ้าคิจิคิสึ
อ่า
อ่าสามารถเล่นพวกนั้นก็ได้ครับผมมีลูกอมประหลาดติดไว้สองเม็ดเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดดูอ่ะ support ของเราเนี่ยเป็นลิเลียครับผมแล้วก็จะมีฮิคาริฮาซาคุอย่างเงี้ยทำมันสามารถทำให้ตัวเล็กกลายเป็นตัวใหญ่แล้วก็ตี damage เจ็ดสิบคูณได้เลย
อ่า ใช่ มีโทโกะอีก
ใช่ครับใช่ครับอ่ะทีนี้ Engine Support เราสำคัญมากเราก็เลยมีโปเกเกียไว้ครับผมมีไปหาแมมนาตีไว้เก็บโปเกมอนกลับขึ้นมาได้ที่เห็นอยู่คือขี้เถ้าศักดิ์สิทธิ์ deck เราเป็น deck พลังงานพิเศษขี้เถ้าศักดิ์สิทธิ์เราเก็บแต่โปเกมอนแล้วโยนกลับเข้า deck ไป
อ่า
จั่วขึ้นมาใหม่
เพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บเจ้าไอ โอกามาโร่เราโปรฟิลเราก็เหมือนเราได้อีกแปดสิบ
ใช่
damage กลับมาอยู่ดี
ใช่แล้วครับผม
ที่เท่ามันก็เลยเก่งมากๆใน deck นี้
ใช่แล้วครับอ่ะในส่วนของ support ครับผมก็เป็นปณิธานของลิเลียเป็นหลักครับผมมีคำสั่งของบอสไว้เลือกเป้านายจะโมติดไว้หนึ่งใบฮิคาริเนี่ยสามารถเรียกได้สามตัวอาจจะเป็นโอกามาโร่พูคูลินแล้วก็ตัวใหญ่เอาไว้ทำให้
อ่า
chain เรามันไม่ขาด
อ่า เข้าใจครับ
เราสามารถวิวัฒนาการเรื่อยๆแล้วก็มีโทโกะไว้เรียกพลังงาน
ครับ
ที่ฮาสุดนี่คือฮัตซาคุ
งงมากแล้วเปิดแปดหยิบมาสองเลยคือรู้เลยว่าโดนละ หยิบหยิบคู่แป๊บเนี่ย
<laughs> ใช่แน่ๆ
ใช่แน่ๆ
ครับผมแล้วก็มีเจ้า stadium ครับผม Battle Colosseum เอาไว้การโดนหยอดวาง damage ตัวหลัก แล้วก็ Gravity Mountain เอาไว้ลดโปเกมอนร่างสามให้
อ่า
เอช พี ลดลงมาให้ถึง range เรา นี่เขาตี ฟุชิงิบานะหมดสภาพได้นะ
สามห้าบวกลบสามสิบเป็นสามแปดครับ
ใช่ ใช่
แรงมากแรงมาก
สามห้านี่คือแค่ห้าตัวนะหกตัวที่ไม่ต้องมี Gravity Mountain ตีหมดสภาพ
ใช่ใช่ใช่
แรงเกินครับผม item ติดครับผมเป็นเข็มขัด maximum กับกำไลแห่งความก้าวไว้เพิ่ม damage แล้วก็มีลูกโป่งเอาไว้ติดให้สักตัวหนึ่งแล้วก็คอยสไลด์หนีนะครับผมติดเล่นเผื่อเราโดน stall โดนอะไรเนี้ยสามารถหนีลงมาได้ครับผมพลังงานเป็นสี่
ครับ ครับ
reversal สี่พลังงานจุดระเบิดเลยพลังงานจุดระเบิดข้อดีคือไม่ต้อง
อ๋อ
control prize อ่าก็คือสามารถที่จะติดแล้วก็โจมตีได้เลยแต่ว่า reversal ติดแล้วไม่หลุด
ครับ อ๋อ ตอนนั้นเรายังเล่นไม่ได้เพราะจุดระเบิดยังไม่มาด้วย
ถูกต้อง
มันมีแค่ reversal แค่ชุดเดียวเลย
ถูกต้องเลย
กลายเป็นว่าตอนนี้ deck เขามีแปดพลังงานนั่นหมายความว่าคิดง่ายๆครับเขาตีได้แปดที
ใช่
แปดทีกับ damage เท่านี้หกไพ่มันเป็นไปได้
ใช่ครับถ้าเกิดติมีสี่ใบเนี่ยเล่นยาก แต่ว่าพอมีแปดใบเนี่ยโอ้โห easy
ใช่ใช่ deck ใช่ครับกลายเป็น deck ที่น่าสนใจมากเขาออกมาจากชุด
ใช่
Black and White
ใช่
แล้วได้ของเสริมมาจากอาคีสีคามกลายเป็น deck เล่นได้ขึ้นมาเลยโอ้โหสุดยอดมากครับ deck นี้
ใช่ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมกับกาเมเกโรเกะอ่าเจ้าน้องกบคังคกตัวอะไรเจ้าตัวนี้แหละ
โหดมาก ใช่ผมบอกเลย
<laughs>
คุณเอา deck นี้ไปทำเป็น full เอ อาร์ นะ ยิ่งกว่า
เจ๋ง
ยิ่งกว่าสุลต่านใครใครเห็นก็ตกใจอะบอกโอ้ย
เจ๋งน่ะ
deck พี่แพงกว่าของทองอีกผมบอกเลยผมบอกเลย
ใช่ ใช่ จริง ไอ้กามาเกโรเกะเนี่ยแหละตัวดีเลย
<laughs> น่าจะหมด หมดตัวครับ
ใช่ครับ หลายพันหลายพันนะครับผม
<laughs>
ก็ประมาณนี้ครับผมกับ deck ในวันนี้ครับผมใครอยากเล่นตามก็สามารถจัดตามมาได้นะครับ เปลี่ยนการ์ดได้นะ
ครับ
ใครชอบไปไหนไม่ชอบไปไหนก็ใส่ใส่ทดแทนกันได้นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับผมก็วันนี้ประมาณนี้กับ CaptainCards ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย ลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย